ดูดวงชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนโดดเด่นทางด้านเรื่องต่อสู้ ในปีนี้ใครอย่ามายุ่ง เวลาคนจะรวย อย่ามายุ่ง อย่ามาขัด ถึงเวลาจะรวยแล้ว ใครอย่ามายุ่ง มันเสียเวลา โชคชะตาของท่านนั่งอยู่บนบัลลังก์นั่งพับเพียบเรียบร้อย ถือเหรียญ มีอำนาจบารมีวาสนา แต่ตกตำแหน่งคนชอบมายุ่ง ทำให้วุ่นวาย เกิดความเร่าร้อน ใครอย่ามายุ่งถึงเวลาเราจะรวย นะผมมาขัดมาตัดเป่าไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชค จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ก็เข้ามาขัดเข้ามาปัดเป่า เข้ามาส่องแสงมนต์จันทรา โชคชะตาของท่านจะมีคนนำพาข่าวดี นะผมจะนำพาข่าวดีนำโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา จะมีการจัดแจงเปลี่ยนแปลงพัฒนา นะผมจะมีความรักที่สดชื่นสดใส และมีเกณฑ์จัดแจงการพูดคุยการลื่นเริงสังสรรค์ นะผมปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา นะผมยิ่งใหญ่อำนาจบารมีนะผมจะต้องทำอะไรบางอย่าง นะผมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอและได้ยืนหยัดกับสิ่งเหล่านั้น ดวงชะตาของท่านอัศวิน นับถือถ้วยทองมาให้นะผมจะได้พบกับสิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างท่านในปีนี้ เวลาคนจะรวย ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างที่สมบูรณ์ นะครับใครอย่ามายุ่งจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดย่ำแย่ วงล้อแห่งวัฏจักรทำให้ท่านต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ดวงชะตาของคุณจะมีโอกาสยินดีปรีดา จะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป โชคชะตาจะได้มองส่องแสงไปสู่แสงตะวันมนจันทรา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองดวงชะตาเปิด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนโดนปิดกั้นเอาไว้นะครับด้วยผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นท่านก็ควรที่จะอยู่เฉยๆ นะผมมีดบาปักตรงเต็มหลังถ้าท่านคิดจะสู้ นะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกท่านก็ต้องสู้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะทำให้ท่านชนะก็เจ็บแพ้ก็เจ็บ ด้วยการชิงไหวชิงพริบอาจจะถึงขั้นเลิกลาเลิกคบ เพราะฉะนั้นปีนี้ควรที่จะอยู่เงียบๆนะครับอย่ามายุ่งก็เงียบเอาไว้แอบรวยแอบรับด้วยทองแอบจัดแจงตามกฎตุลาการ ทำตามแบบแผนให้ถูกต้องไม่ต้องไปบอกความรู้แก่ใครเพราะว่าเขาไม่เคยให้เราเลย นะผมแล้วเราจะไปให้เขาทำไม นะผมอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถ้วยทองบังเกิด บังเกิดโชคลาภเงินทองทำให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านเวลาคนจะรวยจะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ชะตาเศรษฐีเงินล้านจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านรับทรัพย์โดยโชค โชคชะตาฉลอดมุ่งตรง มุ่งตรงอย่างเดียวละทีนี้ละไม่สนใจใดทั้งสิ้นนะครับผมแถมยังมีคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าการใช้ชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับผมใครอย่ามายุ่งแล้วกันถึงเวลาจะรวยแล้วเทพเทวดาฟ้าดิน นะครับเทวดาเข้าข้าง ในหัวมีแต่เมฆหมอกคิดถึงเรื่องราวต่างๆจะต้องจัดแจงกับเจ้ากรรมนายเวร นะผมเจ้ากรรมนายเวรตามติดไม่เลิกเพราะว่าเรามีบุญกุศลวาสนาเห็นเราได้ดีไม่ได้ นะผมเพราะฉะนั้นอยู่เงียบๆเอาไว้อโหสิกรรมให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆเดี๋ยวทุกอย่างจะหยุดเอง แต่ถ้าจะหยุดในชาตินี้มันคงเป็นไปได้ยากถ้าท่านจะชดใช้ มันเป็นไปไม่ได้ถ้าจะใช้ใช้ก็ต้องใช้กันตลอดทั้งชาติก็จนกันไปตลอดทั้งชาติเพราะฉะนั้นถึงเวลารวยก็หยุดใช้ก่อน ข้าพเจ้าจะได้สร้างความคุณงามความดีเป็นทุนกำลังนะครับผมก็เหมือนกับเงินที่ท่านไปกู้มาแต่ว่าถ้าท่านรีบใช้หมดและทีนี้จะมีทุนกำลังหรือไม่ ครับผมการลื่นเริงสังสรรค์การแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตามนเสน่ห์มนจันทราจะเข้ามาข้องเกี่ยว ท่านจะได้พบได้เจอกับใครบางคนและได้เจอผลิตประดอยทางด้านเรื่องความรัก ท่านจะได้นะครับเป็นผู้ให้จัดแจงตามแบบแผนและมองการไกลถึงอนาคต จะยื่นโอกาสดีโอกาสสำคัญให้กับใครบางคนนะครับโอกาสทองนะครับการประดิษฐ์ประดอยด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะส่งผลให้ถึง นะครับตัวท่าน นะครับโชคครั้งใหญ่เลขเสี่ยงนำโชคถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับจะลื่นเริงสังสรรค์ทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโต นะครับผมจะจัดแจงตามแบบแผนนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอัศวินถือดาบมาปาดประหารศัตรูหมู่มารถ้วยทองจะมีคนอายุน้อยกว่านำพามาให้ ถ้าใครมายุ่งในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกมันแบกภาระไว้หนักเหลือเกินจะต้องหาคนช่วยแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องให้ใครช่วยเพราะว่าท่านถือดาบปาดประหารศัตรูอยู่ นะผมเงินทองจะได้ไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจะได้ริเริ่มเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอย ฟ้าผ่าลงมาตรงกลางนะครับจิตใจที่อ่อนโยนของท่านจะเริ่มแปรเปลี่ยนแปรผันไป โชคชะตาครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ตกตำแหน่งเดอะสตาร์แสงสว่างส่องแสงไปทั่วถึงเวลาข่าวบุญนั่นเองครับ นะผมถ้าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาท่านยังไม่รวยจะทำยังไงอีก นะผมเวลาคนจะรวยมันต้องมีคนมาขัด นะผมแต่ว่ามันก็จะราบรื่นด้วยดีถ้าท่านผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ นะผมจิตใจที่อ่อนแอนะครับอ่อนโยนของท่าน จะทำให้ท่านนะครับรู้สึกเฟลรู้สึกย่ำแย่นะครับผมเพราะฉะนั้นปีนี้นะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับนั่งเงียบๆนะครับจิตที่เป็นนะครับความสุขจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน การประหัตประหารศัตรูหมู่มารรายได้ครั้งใหญ่จะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะผมท่านจะได้ส่งมอบให้กับลูกหลานธุรกิจการงานการเงิน นะครับการสับสนงงงวยจะทำให้ท่านรู้สึกว่าเออยังดีอยู่เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องพินิจตามกฎแบบแผนประเพณี นะครับคิดเงินไต่ตองให้ดีกับองค์กรของท่าน ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายปีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา ได้ประดิษฐ์ประดอยได้มีข่าวดีได้เบื่อหน่ายได้ทุกสิ่งทุกอย่างมองเห็นอนาคตแต่ไม่อยากทำแล้ว ครับเบื่อแล้ว ครับแต่ไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่าท่านยังตกตำแหน่งต้องเลี้ยงดูครอบครัว การประดิษฐ์ประดอยเป็นไปได้สวยได้ค้นพบกับใครบางคนระวังมือที่สามจะเข้ามาข้องเกี่ยว ครับมองการไกลถึงอนาคตปกปิดซ่อนเร้นปิดหูปิดตา นะครับจะรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่น นะครับจิตใจที่อ่อนโยนนะครับจะได้ค้นพบกับใครบางคนถึงเวลาคนจะรวยใครอย่ามายุ่ง คนมันจะรวยคนมันจะปังคนมันจะเฮง ใครอย่ามายุ่งท่านจะร่ำรวยต่อจากนี้ไปขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับให้ทิปสนับสนุนทางช่อง นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่องจะได้ผลิตคลิปทำนายดวงให้ท่าน นะครับใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมสนับสนุนนะครับสวัสดีครับ